สพฐ.ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการป้องกันควบคุมและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา วันที่ 28 มีนาคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ดร.ธี ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการป้องกันควบคุม และแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้า กรณีพบผู้ครอบครองหรือเสพหรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุมสพฐ 1 อาคารสพฐ 4 ชั้น 2 กระทรวงศึกษาธิการ ควบคู่กับการประชุมรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting สำหรับการประชุมดังกล่าวเพื่อเป็นการขับเคลื่อนคณะกรรมการส่งเสริมการป้องกัน ควบคุมและแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าแพร่ระบาด กรณีพบผู้ครอบครองหรือเสพ หรือรับไว้ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และเป็นไปตามอำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการ โดยจะมีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการในด้านต่างๆ เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ให้เกิดผลและประสิทธิภาพ ดร.ธี ภวังคนันท์กล่าวว่า สพฐ.ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา การดูแลและการป้องกันนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้พ้นจากสภาวะการความเสี่ยง ภัยคุกคามในทุกรูปแบบที่มีผลกระทบต่อชีวิต และความเป็นอยู่ของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยคุกคามการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกูล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีความห่วงใยสวัสดิภาพของเด็กนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ทางด้านร่างกายจิตใจ เพื่อให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนอย่างแท้จริง